ทุกคนคะคุณย่ามาอัปเดตนะคะ เรื่องของพลังงานนะคะสำคัญมากๆตามที่สูตรที่คำนวณให้แบบนี้นะคะ ตรงนี้คือพลังงานที่ทุกคนควรจะทานให้ถึงนะคะ เพราะอะไรเพราะว่านี่นะคะ ทุกคนคุณย่าเห็นปัญหาของทุกคนมีปัญหารวมถึงตัวคุณย่าเองในประสบการณ์ในอดีตด้วยนะคะ มาเจอตรงนี้ค่ะ นี่คือปัญหาค่ะ คือไทรอยด์นะคะเขาควบคุมเรื่องพลังงานหรือ บี เอ็ม อาร์ นั่นเอง หมายความว่าอะไรคือไทรอยด์ค่ะ ไทรอยด์เนี่ยเขาจะจับที่ค่าพลังงานนะคะ นึกออกไหมสมมุติอย่างเงี้ยเราต้องทานพันสามพันสี่อย่างเงี้ยค่ะ ขั้นต่ำนะ แล้วร่างกายเราอะค่ะ ทานไม่ถึง เก็ตไหมทานไม่ถึง เสร็จพอเราทานไม่ถึงจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ อันที่หนึ่งนะคะ พอเราทานไม่ถึงก็คือ บี เอ็ม อาร์ เราทานไม่ถึง เช่น ยกตัวอย่างเช่นอ่ะอันนี้ของสมมุติของคุณย่าพันสามพันสี่อย่างเงี้ย เราอะไปกดนะคะ ไปทานแค่หนึ่งพันเก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยทานต่ำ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 ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ สะสมนะคะ สะสมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ คือ บี เอ็ม อาร์ ไม่ถึงใช่ไหมคะ บี เอ็ม อาร์ ไม่ถึงเหมือนลักษณะของการทำงานของ มือถือนะคะ หรือรถยนต์ หรือแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ สมมุติว่าเราทานพลังงานไม่ถึงใช่ไหมคะทุกคน พลังงานน้อยหรือต่ำมากๆเนี่ย ร่างกายเนี่ยจะเข้าสู่ โหมด นี่ค่ะ safe mode นะคะ ทานน้อยกว่า บี เอ็ม อาร์ ปุ๊บ ร่างกายจะเข้า safe mode นะคะ safe mode get ไหมทุกคน safe mode ก็คือ เอ่อพลังงานที่มันเหมือนที่เราใช้มือถือใช่ไหม เอ่อเวลาที่เราใช้มือถือแล้วพลังงานเราไม่ถึงใช่ไหมคะ ทุกคนจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือ ระระบบอะมันจะเข้าอยู่โหมดประหยัดพลังงานถูกไหมคะ พอมันเข้าโหมดประประหยัดพลังงานเมื่อไหร่อะตัวที่ ร่างกายเขาก็จะปิดถูกไหมคะ ปิดการทำงานของแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดลงไปเรื่อยๆนะคะ ตามแต่ส่วนเขาจะไล่จากที่ไม่สำคัญที่สุดก่อนนะคะ จนเหลือ ที่สำคัญ แต่ถ้าเกิดคุณยังกินพลังงานต่ำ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 ไปเรื่อยๆ นี่คือที่มาของความเจ็บป่วยนะคะ ทุกคน คือเราขาดข้อมูลตรงนี้เนาะ พลังงานสำคัญมากๆ เพราะร่างกาย ร่างกายเราต้องการพลังงานนะคะ ทุกคนก็คุณย่าก็แบ่งเป็นอันนี้ให้เห็นไหม พลังงานเนี่ยต้องกินให้ถึงนะคะ ทีนี้ อ่ะมาทวนไทรอยด์อีกทีนะคะ ไทรอยด์นะคะจะเสียเมื่อไหร่ เมื่อหนึ่ง บี เอ็ม อาร์ ไม่ถึงนะคะ สองคือฮอร์โมนเครียดสะสมนะคะ ฮอร์โมนเครียดสะสมมาจากอะไรบ้าง จากการอักเสบเรื้อรังอย่างเช่น สมมติว่าปล่อยให้ มีการกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังอย่างเงี้ย หรือรากฟันอักเสบก็เกี่ยวนะคะ ทุกคน หรือ ที่เจอบ่อยๆนะคะ ที่เจอบ่อยๆในกลุ่มทุกกลุ่มเลยก็คือลำไส้รั่ว ลำไส้รั่วเนี่ยคุณย่าเคยเล่าให้ฟังบ่อยแล้ว พอลำไส้รั่วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไทรอยด์ body type นะคะ ที่มีปัญหาลำไส้รั่ว เพราะว่าชอบกินธัญพืชอย่างเงี้ย โดยเฉพาะคนที่กินเจนะคะ ที่ขาดความรู้เรื่องสารอาหาร คนที่กินเจเนี่ย อาหารเจส่วนใหญ่อะจะมีกลูเตนทำให้ลำไส้เสีย พอลำไส้เสียนะคะ คุณย่าจะเปิด เรื่องลำไส้เสียให้ดูตรงนี้ พอลำไส้เราเสียนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ลำไส้รั่วปุ๊บ ร่างกายก็จะเกิดการอักเสบเรื้อรังค่ะ เหมือนท่อมันรั่วนั่นเองอะค่ะ เห็นไหมคะ ท่อมันรั่ว มันก็ไปกระตุ้นสมองนะคะ เก็ตปะคะ จริงๆอะตรงลำไส้เนี่ยเขาจะมีเส้นประสาทเนี่ยลิงก์ไปที่สมอง โอเคไหม ทำให้ตรง เหมือนประสาทเขาก็จะรับรู้ตรงนี้มันเหมือนคอมพิวเตอร์อะทุกคน คอมพิวเตอร์หรือเหมือน ซี พี ยู นั่นเองนะคะ สมองก็จะประมวลว่ามีการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ภาวะซึมเศร้าหรือใดๆก็เกิดจากตรงนี้นะคะทุกคน คือมาจากลำไส้รั่วค่ะ ลำไส้กับสมองต่อกันนะคะ ลำไส้กับสมองต่อ เพราะสมองเขาไม่ได้ทานอาหารโดยตรงนะคะ ทุกอย่างจะลิงก์ผ่าน ตรงนี้สมองคือตัวควบคุมนะคะ ทุกคน ลำไส้คือตัวจัดการอาหารค่ะ ตรงนี้ที่คุณย่าถึงบอกบ่อยๆว่าเราต้องฮิลด้วยน้ำซุป ฮิลด้วยการทานโปรไบโอติกสำคัญมากๆจริงๆค่ะ ตอนนี้ไมโครไบโอมเนี่ย เป็นตัวที่เขาเป็นเทรนด์ของโลกที่ใช้การรักษาเพียงแต่ของคุณย่าเนี่ยเป็นศาสตร์องค์รวมคืออาหารอันดับหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้เราต้องซ่อมลำไส้ต้องทานโปรไบโอติกนะคะ แล้วก็ใช้แสง red light อย่างที่หลายคนมี เอ่อ เครื่อง red light ก็ใช้ red light นะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไปตากแดดนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะว่าอะไรทำให้ไทรอยด์ต่ำลงนะคะ ก็ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะ ถ้าทุกคนทำให้ไทรอยด์ต่ำลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็จะเกิดปัญหาก็คือระบบทั้งร่างกายมันก็จะทำงานไม่ปกติเหมือนที่คุณย่าบอกเมื่อกี้ว่ามันเหมือนที่เราจ่ายไฟอะค่ะ นึกออกไหมคะ จ่ายไฟสมมุติว่าเราต้องใช้ไฟ หนึ่งพัน แต่เราอะมีไฟแค่ห้าร้อย เราก็จะมีไฟไม่พอถูกไหมคะ มีพลังงานไม่พอที่จะไปเลี้ยงระบบนั่นเองค่ะ ทำให้ระบบในร่างกายค่อยๆปิดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วในที่สุดมันก็เลยดับอะค่ะ ทำให้ทุกคนป่วยนั่นเองนะคะ ทีนี้สำคัญมากๆจึงต้องกินพลังงานให้ถึงตามที่คุณย่าเคยคำนวณนะคะ อ่า สำหรับบางกลุ่มก็คือถ้าไม่ได้ไม่ได้มาลงเรียนแบบคำนวณให้รายคนแบบนี้นะคะ ในกลุ่มก็คือดูดูตามที่คุณย่าเคยคำนวณตามตารางจำได้เนาะ ตามตารางที่มีรายชื่อแต่ละคนแล้วก็เป็นค่า บี เอ็ม อาร์ ค่ะ บี เอ็ม อาร์ สำคัญมากๆนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ค่ะ บี เอ็ม อาร์ สำคัญมากๆก็ใช้น้ำหนักตัวปกติคูณด้วยตรงนี้ ยี่สิบ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ ตามแต่ activity สมมุติคนใช้พลังงานเยอะก็ต้องใช้ ยี่สิบห้า อย่างเงี้ยคูณไป เก็ตไหมคะ โอเคนะตรงนี้ ทีนี้คุณย่าจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่า ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณไปทำให้ไทรอยด์ต่ำลงเนี่ย มาจากอะไร มาจากทานพลังงานไม่ถึง การ fasting ยาวๆ ก็ทำให้ร่างกายเครียดถูกไหมอ่ะ การอักเสบเรื้อรังนะคะ หรือว่าการได้รับสารพิษเยอะๆนะคะ สารพิษเยอะๆมาจากไหน ก็มาจากการกินอาหารเสริมเยอะๆ กินยาเยอะๆ อย่างเงี้ยค่ะ สะสมนะคะ มันไม่ใช่วันเดียวนะ ทานวันเดียวสองวันนะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะร่างกายเอาอยู่ แต่ว่าถ้าเราทานสะสมมาเป็นปี สองปีอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ มีสารพิษ แล้วทุกวันนี้สารพิษเยอะมากๆจริงๆนะคะ เอ่อ ขนมอย่างนึงเนี่ย อาหารอย่างนึงเนี่ย ใส่สารเคมีเป็น ยี่สิบสามสิบ อย่างขึ้นไปนะคะ ทุกคน ซึ่งเราอ่ะไม่ได้ทำเอง เราจะไม่มีวันรู้ถูกไหม โอเคไหมคะ แล้วก็ตับเนี่ย ตับถูกพอกนะคะ หรือ เอ่อ ไตเสียจากยาอย่างเงี้ย มันมีผลกับร่างกายเครียดหมดนะคะ ทุกคน ก็คือ ร่างกายเครียดหมดนะคะ คุณย่าก็สรุปร่างกายเครียดจากอักเสบจากการที่มีสารพิษจากตับไต ตับเนี่ยค่ะ ก็เกิดจากการที่คุณเอาไขมันไปพอกเขา กินผลไม้เยอะๆนะคะ กิน สารเคมีเยอะๆ กิน อาหารเสริมเยอะๆนั่นเองนะคะ ไตก็มาจากตรงยานะ หรือไปกินโปรตีนผงนะคะ ก็มีผลต่อไตกับตับนะคะ คุณย่าตรวจเลือดตรวจฉี่มาเยอะนะคะ คืออันนี้ต้องบอกจริงๆว่ามันมีผลจริงๆค่ะ อ่ะ อีกอันนึงคือเอสโตรเจนเกินเนาะ ก็คือไปกินพวก สิ่งที่กระตุ้นเอสโตรเจนเยอะๆ เช่นน้ำมะพร้าว น้ำนมถั่วเหลือง กินเยอะๆ กินทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ หรือไปกินสมุนไพร เอ่อ สตรีอย่างเงี้ย เยอะมากนะคะ ในตอนนี้โซเชียลก็มีข้อมูลมาเยอะสำหรับหมอในกลุ่มที่เขาดูแลเรื่อง เอ่อ มดลูกหรือว่ารังไข่เขาก็จะบอกเลยนะคะ เพราะว่ายาสตรีเนี่ยมีผลกับเอสโตรเจนเกินเยอะมากๆ ทำให้เป็นเนื้องอกมดลูกนะคะ โอเคไหมคะ อย่าซีซัวไปกินสมุนไพรใดๆ เพราะเดี๋ยวนี้เขาใส่อะไรก็ไม่รู้ค่ะ อันที่สี่ก็คือสารอาหารที่ใช้อะค่ะ ไม่พอเนาะ ก็คือกินอาหารไม่ถึงนั่นแหละ อ่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ ที่เราใช้น้ำสลัดหรือไขมันดีเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราต้องทานพลังงานให้ถึงนะคะ แล้วก็มันก็ต้องเป็นไขมันที่ มีผลดีกับร่างกายก็คือตามหลักที่คุณย่าสอนไป คือตัวนี้มันคือ เอช ดี แอล นั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องกินแบบเย็นเพื่อมันไม่ให้ไม่ให้มันเกิดการแปลงร่างของไขมัน เพราะถ้าเราใช้ไขมันผิดไปโดนความร้อนค่ะ ไขมันจะแปลงร่างนะคะ แล้วกลายเป็น toxic นั่นเองนะคะ อ่ะ เวลาเลือกไขมันอันนี้ skip ไปเนาะ ไปทวนนะคะ วิธีเลือกไขมัน เพราะว่าเห็นคนยังเลือกไม่เป็นกันอยู่เนาะ เดี๋ยวคุณย่าจะมาทำคลิปทวนให้อีกทีนะคะ ทีนี้ให้รู้ว่าทำไมเราต้องกินไขมันนะคะ ก็คือเราต้องการให้เห็นไหมคะ ถ้ากินสูตรนี้ก็คือเราจะได้พลังงานไปแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ่อ ยังไงเนี่ย ร่างกายเนี่ยได้พลังงานครบละ แล้วก็คือมันคือเป็นพลังงานสะอาดนะคะ ตัวนี้หมายความว่าเรากินเข้าไปแล้ว ร่างกายก็ใช้ได้หมดนะคะ ในการที่ใช้พลังงานสะอาด และถ้าเรากินพอดีค่ะทุกคน ปกติเนี่ย pathway ของไขมันคือเขาใน final เขาจะออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะคะ ที่สมมุติใครกินไขมันได้ถึงนะคะ เราจะไม่ค่อยหิวน้ำเนาะไปลองสังเกตดูนะคะ แต่ถ้าเราไปกินน้ำตาลเยอะๆค่ะ เราจะหิวน้ำไปสังเกตได้เลยเวลาเราไปโดนชูรสใช่ไหมน้ำตาลในเลือดสูงอย่างเงี้ยเราจะหิวน้ำนะคะ ทีนี้เห็นไหมคะ แล้วเราก็ไป balance แค่โปรตีน หกสิบห้า กรัมเนี่ยไม่ได้เยอะเลยมันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ carb เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะสูตร reset เนี่ยเราต้องการปรับสมดุลฮอร์โมนในการซ่อมเนาะให้เขาซ่อมได้นานที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนสูตรนี้นะคะมันก็จะปรับตรงโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตจริงๆก็สามารถคำนวณเองวิ่งไปวิ่งมาได้วันไหนที่เราเอ่อรู้สึกว่าเราไปปรับดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดย่อยอีกที ทุกคน get ตรงนี้ไหมว่าทำไมต้องกินพลังงานไขมัน อันนี้เป็นไอเดียนะคะ ทุกคนคุณย่าก็เลยทำสลัดแบบซอง to go อย่างเงี้ยขึ้นมาซองนี้นะคะ ซองนี้คือ แปดสิบ กรัม ทุกคนเห็นไหมมันง่ายมากๆ คือเราสามารถตวงไว้ก็ได้นะคะ จากที่เป็นขวดหรือว่าใครที่ไปทำเองอ่ะก็มาตวงไว้อย่างเงี้ยเป็นวันหนึ่งนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าเรากินพลังงานครบแล้ว อย่างเงี้ยคุณย่าก็พกอย่างเงี้ยหนึ่งวันเลยนะคะ ไปเดินทางไปต่างประเทศใดๆก็ก็ต้องกินพลังงานให้ครบนะคะ โอเคไหมคะ แล้วก็เราก็ไป balance สารอาหารอย่างอื่นเอา ก็ไม่ได้ยากเห็นไหม สมมุติว่าคุณย่าเอ่อต้องทานพลังงานเนี่ย เรากิน fat ร้อยแปดกรัมใช่ป่ะ คุณย่ากินอันเนี้ยไปเอ่อแปดสิบกรัมแล้ว วันหนึ่งเนี่ยได้พลังงานครบแล้วนะคะ เห็นเห็นอะไรไหมคะทุกคน กินไม่ได้เยอะเลยนะคะ เรากินเนี่ยแปดสิบกรัมมันคือตกแค่เอ่อสิบห้ากรัมต่อช้อนช้อนโต๊ะหนึ่งใช่ไหม ก็ประมาณเอ่อห้าถึงหกช้อนโต๊ะถูกไหมคะ โอเคไหม แต่เพียงแต่ว่าคุณย่าก็เริ่มมีมีไอเดียก็เลยทำแบบนี้ขึ้นมานะคะทุกคน โอเคไหม ทีนี้ถ้าเรากินไขมันครบ แปดสิบ กรัมแล้ว ก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเราได้พลังงานเท่ากับ เท่ากับตรงนี้อะถ้าดูง่ายๆนะคะ เห็นไหม เท่ากับตรงนี้คุณธัญญาเนี่ยได้พลังงานไขมัน หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่ากับเราไป balance แค่ว่าเราก็เป็น balance ตรงโปรตีนกับตรงคาร์โบไฮเดรต ทุกคน get ไหม แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ มันขึ้นกับว่าคุณจะเลือกเอ่อสวิตช์ไปสวิตช์มาสูตรไหน แต่จริงๆเนี่ยเอ่อตรงนี้นะคะ คุณย่ากินอันนี้ปุ๊บ แล้วคุณย่าไปกินเอ่อเนื้อติดมันอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่ามีขนมที่มีใส่เนย หรือว่าใช้โกโก้อย่างเงี้ย เราก็สามารถเอ่อเก็บตรงนี้นะคะ เก็บตรงมันอิ่มตัวได้แล้วนะคะ แต่ถ้าพ่นไฟปุ๊บ เราใส่ เอ็ม ซี ที oil ไปด้วยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ไขมันเนี่ยประมาณเอ่ออิ่มตัวประมาณ หกเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ ก็ไปกินเติมอีกสัก ยี่สิบ กรัมเนี่ยก็ครบแล้ว ทุกคน get ไหมคะ ยี่สิบ กรัมจริงๆอ่ะ ถ้ากินเอ่อ เนื้อติดมันหรือชาบูอ่ะ แค่ประมาณเออสองขีดเนี่ยก็ครบแล้วนะคะ ทุกคนไขมันเราก็ครบแล้วเราก็ฟินด้วยอร่อยด้วยนะคะ ทุกคนหรือไปกินโกโก้เนี่ยบางวันเราสลับอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องสามชั้นติดมันก็ได้ แต่ว่ามื้อแรกอย่างที่คุณย่าบอกแหละควรจะกินติดมันนิดนึงเพื่อลดการกระตุ้นฮอร์โมนนั่นเองนะคะ แล้วก็ลดการกระตุ้นน้ำตาลในเลือด โอเคไหมคะทุกคนอันนี้ทวนให้นะคะ เป็นไอเดียง่ายๆเห็นไหมคะ ก็ครบแล้ว นี่คือที่มานะคะว่าทำไมเราถึงต้องทานเป็นไขมัน เป็นน้ำสลัดสกัดเย็นแล้วก็ต้องเป็น เอ่อลิตรเย็นนะคะ ทุกคนไม่ใช่ทานแบบลิตรร้อนเนาะเพราะฉะนั้นในการปรุงอาหารอย่างอื่นๆเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงน้ำมันนะคะ ที่โดนความร้อนค่ะ เห็นยังคะก็ง่ายมากๆ แล้วเราก็ไป balance ว่าโปรตีนเราต้องทาน หกสิบห้า กรัม สมมุติบางวันเนี่ยโปรตีนไขมันเราน้อย เราก็ต้องกินโปรตีนเยอะ พอเข้าใจไหมคะ สามารถวิ่งไปวิ่งมาสองสูตรนี้ได้ค่ะ